สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์แห่งการเรียนรู้ เรียนรู้การซ่อมบำรุงไมโครคอมพิวเตอร์โดย 3อ คอมพิวเตอร์ ซึ่งเว็บไซต์นี้จะประกอบไปด้วย 10 บทเรียน เรียนรู้ดังนี้ บทที่ 1 ความหมายประวัติ ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์ บทที่ 2 ประเภทของคอมพิวเตอร์ บทที่ 3 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ บทที่ 4 ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ บทที่ 5 การติดตั้งระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ บทที่ 6 การซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ บทที่ 7 รวมโค้ดและแนวทางแก้ไขปัญหา จอฟ้า บทที่ 8 อาการเสียและการแก้ไขปัญหายอดฮิตของคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายบทที่ 10 เสียงส่ออันตราย ซึ่งแต่ละบทเรียนจะประกอบไปด้วยแบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน เนื้อหาไฟล์เอกสาร และเนื้อหาการสอนเป็นวิดีโอ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ซ้ำไม่จำกัดจำนวนครั้ง และสามารถเลือกเรียนรู้ได้ตามความสนใจ อีกทั้งยังสามารถติดต่อกับผู้สอนได้โดยตรง ขอให้สนุกและได้ความรู้กับเว็บไซต์แห่งการเรียนรู้ บทเรียนการซ่อมบำรุงไมโครคอมพิวเตอร์โดย 3อ คอมพิวเตอร์นะครับ